สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะการดู YouTube จอเล็กนะคะ โดยไม่สมัคร YouTube Premium นะคะ แล้วก็ จะเป็นการฟังแบบล็อกหน้าจอได้ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะนี่นะ
เธอทำกับฉันวันนั้น
อ่า โอเคนะคะวิธีการนะคะก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาเนาะ นี่นะคะ ตัว พี พี Fire นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะก็โอเค พิมพ์คำว่า พี ไอ พี ไอ นะคะ เอฟ ไอ อี อาร์ นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้บน App Store ฟรีนะคะ เปิดขึ้นมาเลย อ่ะ ทีนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกขั้นตอนว่าให้ไปทำยังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำยังไงต่อนะคะ พอโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่านะ การตั้งค่า และทีนี้ให้เลื่อนไปที่ Safari เนาะ เราจะไปฟังบน Safari นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วให้ไปที่ส่วนขยาย นี่นะคะ ส่วนขยายเสร็จเรียบร้อย เราจะเห็นตัวที่เราโหลดมานะคะ แล้วก็กดแตะเข้าไปนะคะ แล้วก็มันจะปิดอยู่ให้เปิดแบบนี้นะคะ โอเค พอเปิดเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะ เราก็ไปทดลองได้เลยนะคะว่าเข้าไป YouTube เลยนะคะ อยากจะฟังเพลงสักเพลงหรือว่าวิดีโอสักวิดีโอก็เปิดขึ้นมานะคะ
วันที่ฉันและเธอ
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้แตะบนหรือว่าข้างล่างนะคะ ทุกคนอาจจะอยู่ข้างล่างเนาะ อ่ะ ก็สามารถไปดูวิธีการย้ายข้างบนได้นะคะ อ่ะ แตะแบบนี้นะคะ แล้วก็ย้ายมาข้างบนนะคะ แสดงรายการด้านล่างเนาะ แล้วก็แตะแบบนี้นะคะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ ให้เลือกตรงที่ พี พี อ่า Fire นะคะ กดเลย เราจะได้ YouTube จอเล็กแล้วนะคะ นี่เนาะ ก็สามารถดูได้ฟังได้นะ
กัน มันเป็นความทรงจำที่ดี
อ่า ทีนี้ก็ล็อกนะคะ แล้วก็ เปิด
วันนี้เธอกลับมาทิ้งฉันไป
อ่าได้นะคะโอเค นี่เนาะ เราไม่ต้องสมัคร YouTube Premium นะคะ ก็ฟังได้นะคะ ทุกคนเนาะ ลองไปใช้ดูนะคะ สำหรับ iOS สิบห้า ก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ